สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เรื่อง AI กับหุ่นยนต์นี่มาแรงจริง ๆ นะคะ เหมือนเราเห็นอนาคตมันแบบค่อยๆ เปิดเผยตรงหน้าเลยนะคะ มีอะไรใหม่ ๆ เร็วมาก วันนี้เรามีข้อมูลที่แบบน่าสนใจมากๆ เลยค่ะ มีทั้งข่าวหุ่นยนต์ที่แบบโอ้โห อย่างกับในหนังเลยนะ ทั้งในโรงงานในบ้านเรา แล้วก็มี AI ที่ฉลาดขึ้นมากๆ ค่ะ จนน่าตกใจเลยก็ว่าได้ เราจะมาลองเจาะลึกกันนะคะว่ามีอะไรที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้าง แล้วเทคโนโลยีพวกนี้ กำลังพาเราไปทางไหนกันแน่
ครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเลยนะครับ เทคโนโลยีที่เมื่อก่อนอาจจะอยู่ในห้องแลบเฉยๆ ตอนนี้มันเริ่มก้าวออกมาสู่โลกจริงมากขึ้นแล้วล่ะครับ ก็มีทั้งเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ แล้วก็แน่นอนมีเรื่องที่เราต้องคอยจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลย
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่เรื่องหุ่นยนต์กันก่อนเลยดีไหมคะ มีคลิปหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะมากเลยค่ะ หุ่นยนต์ในโรงงานที่จีนที่อยู่ๆก็เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ แกว่งแขนขาไปมาจนวิศวกรต้องรีบวิ่งหนีเลยค่ะ ดูแล้วก็ขำๆนะคะ แต่ก็ แอบน่ากลัวนิดนึง
มาก แม้ในโซเชียลอาจจะดูเป็นเรื่องตลกขบขันไปนะครับ แต่จริง ๆ มันชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงเหมือนกัน คือความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้จริง ๆ เวลาเรานำระบบอัตโนมัติพวกนี้มาใช้งานจริง การควบคุมให้มันเสถียรปลอดภัย100%เนี่ย มันก็ยังเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายเลยครับ
แต่หุ่นยนต์ก็ไม่ได้มีแต่ภาพแบบนั้นเสมอไปนะคะ อย่างเช่นหุ่นยนต์มวลของ Chery Automotive ที่จีน อันนั้นก็ดูเป็นมิตรดีนะคะ เน้นแบบช่วยต้อนรับลูกค้าในโชว์รูมอะไรแบบนี้ ซึ่งต่างจาก Atlas ของ Boston Dynamics เลยนะคะ ที่ทาง Hyundai เอาไปใช้ในโรงงานผลิตรถ EV ที่จอร์เจีย อันนั้นจะดูจริงจังมาก เน้นทำงานเลย ดูแล้วก็อาจจะมาแทนที่แรงงานคนได้จริง ๆ ในอนาคต
ถูกต้องครับ เรากำลังเห็นการนำหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์เนี่ยไปใช้ในบทบาทที่หลากหลายมาก ๆ เลย ตั้งแต่การตลาดสร้างภาพลักษณ์ ไปจนถึงงานในสายการผลิตจริง ๆ จัง ๆ ซึ่งแน่นอนครับ มันก็จุดประเด็นคำถามเรื่องผลกระทบต่อการจ้างงานขึ้นมา อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องพิจารณากันต่อไปอย่างจริงจังครับ
ค่ะ และยังมี New Robot ด้วยนะคะ หุ่นยนต์พยาบาลที่ Foxconn กับ NVIDIA เขาร่วมกันพัฒนา เห็นว่าเริ่มทดลองใช้ดูแลผู้ป่วยจริง ๆ แล้วที่ไต้หวัน อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาขาดแคลน บุคลากรทางการแพทย์ได้ตรงจุดเลย
จริงอยู่ครับว่า New Robot อาจจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องคนขาดได้ แต่ก็มีประเด็นอื่น ๆ ที่ต้องพิจารณาควบคู่กันไปด้วยนะครับ เช่นเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลคนไข้ หรือการยอมรับเทคโนโลยีแบบนี้จากทั้งหมอ พยาบาล หรือแม้แต่ตัวผู้ป่วยเอง ซึ่งก็น่าจะต้องใช้เวลาปรับตัวสร้างความเชื่อมั่นกันพอสมควรครับ
อื ม ค่ะ ทีนี้ขยับมาดูฝั่ง AI กันบ้างดีกว่าค่ะ มีเรื่องที่ดิฉันว่าว้าวมากคือ AI ที่ชื่อ AZR หรือ Absolute Zero Reasoner เขาบอกว่ามันฝึกตัวเองได้เลยนะคะ แบบไม่ต้องใช้ข้อมูลจากมนุษย์เลย สร้างโจทย์เอง แก้เอง เรียนรู้จากคำตอบที่ตัวเองตรวจอีกที โอ้โห มันทำได้ยังไงคะเนี่ย
ครับ หลักการเบื้องหลังมันเรียกว่า RLVR นะครับ หรือ Reinforcement Learning with Verifiable Rewards ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็เหมือน AI มันทำการบ้านเองครับ คือสร้างโจทย์ programming ขึ้นมา แล้วก็มีเหมือนเครื่องคิดเลขพิเศษ Code Executor คอยตรวจให้ว่าคำตอบถูกไหม มันเรียนรู้จากการลองผิดลองถูกซ้ำๆ แล้วดูผลลัพธ์ มากกว่าจะลอกวิธีคิดจากมนุษย์ แต่สิ่งที่น่าทึ่งจริง ๆ คือ พอมันฝึกเรื่องเขียนโค้ดไปเรื่อยๆ เนี่ย ปรากฏว่ามันดันเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นมาเองซะงั้น อันนี้ชี้ให้เห็นศักยภาพเลยครับว่า AI มันอาจจะพัฒนาความสามารถในการใช้เหตุผลที่ซับซ้อนขึ้นได้เอง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังเรื่องพฤติกรรมหรือความสามารถที่เราอาจจะคาดไม่ถึงด้วยนะครับ
โห พอ AI มันเริ่มเรียนรู้เองเก่งขึ้นเองแบบนี้ได้แล้วเนี่ย อนาคตของการพัฒนาคงไปได้เร็วกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ และยังมี AI ของ DeepMind อีกตัวที่บอกว่าแก้ปัญหาโลจิสติกส์ซับซ้อนซับซ้อนได้ดีขึ้นมาก อย่างการวางแผนเส้นทางขนส่งสินค้าเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ปัญหาพวกการวางแผนเส้นทาง หรือ combinatorial problems เนี่ย ปกติเป็นเรื่องยากมากสำหรับ AI เลยนะครับ แต่ DeepMind เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า MCMC layers อธิบายง่ายๆ ก็คือเหมือน AI มันลองปรับแผนทีละนิดๆนะครับ เช่น สลับลำดับจุดส่งของ หรือลองเปลี่ยนไปใช้ถนนเส้นอื่น แล้วก็ดูว่าภาพรวมมันดีขึ้นไหม มันทำแบบนี้ซ้ำๆๆด้วยความเร็วสูงมาก จนหาเส้นทางที่ดีที่สุดได้เร็วขึ้นเยอะ ผลลัพธ์นี้น่าประทับใจมากครับ อาจจะนำไปสู่การขนส่งที่ทั้งเร็วขึ้น ถูกลง และก็การจัดตารางงานต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นมหาศาลเลย
ค่ะ ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้มาถึงความเคลื่อนไหวจากบริษัทเทคยักษ์ใหญ่กันบ้าง Google I/O ปีนี้ก็มีของใหม่เยอะเลยใช่ไหมคะ ทั้ง Gemini Ultra ที่มี Deep Think เหมือนให้ AI คิดก่อนตอบ Veo 3 ที่สร้างวิดีโอพร้อมเสียงได้ แล้วก็ AI Mode ใน Google Search ที่ไม่ใช่แค่ตอบคำถาม แต่ช่วยทำงานให้เราได้เลย
ครับ ทิศทางของ Google ชัดเจนมากครับ คือฝัง AI เข้าไปในทุกบริการหลักของเขาเลยทำให้ AI มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราแบบเนียนๆมากขึ้น ก็เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของเขานะครับ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในยุค AI นี่แหละครับ
ค่ะ แล้วฝั่ง OpenAI ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกัน เปิดตัว Codex Agent ใน ChatGPT ที่เหมือนเรามีผู้ช่วยเขียนโค้ดส่วนตัวเลยนะคะ คอยช่วยแก้บั๊กช่วย test โปรแกรมให้ เหมือนมีเพื่อนร่วมงานเป็น AI เลย สรุปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเห็นทั้งหุ่นยนต์ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ ทำงานในโลกจริงได้หลายๆ ขึ้น แล้วก็ AI ที่ฉลาดขึ้นมาก จนเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แถมแก้ปัญหาซับซ้อนซับซ้อนได้ดีขึ้นอีก นี่เป็นแค่ภาพรวมส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นเร็วมากๆ ในช่วงเวลาสั้น ๆ นี้เองนะคะ
ครับ แล้วสิ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยก็คือ การที่เทคโนโลยีหุ่นยนต์กับ AI เนี่ย มันกำลังจะมาบรรจบกันมากขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพความสามารถทางกายภาพของหุ่นยนต์ มารวมกับความฉลาดของ AI สิครับ มันจะยิ่งเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแทบทุกวงการเลย แล้วอาจจะเร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะด้วยครับ
ค่ะ น่าคิดตามมาก ๆ เลยนะคะ คำถามสำคัญสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดกันต่อก็คือ ในเมื่อเทคโนโลยีกำลังพุ่งไปข้างหน้าเร็วขนาดนี้ พวกเราทั้งในฐานะคนใช้เทคโนโลยี แล้วก็ในฐานะสังคมโดยรวม ควรจะเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงระลอกใหญ่นี้ยังไงดีคะ มีอะไรที่เราควรจะเริ่มเรียนรู้ หรือเริ่มตั้งคำถามกันตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้เราพร้อมสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึงจริง ๆ ค่ะ